สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่จังหวัดอุบลนะครับ ในตัวจังหวัดนะครับ อยู่บ้านดอนกลาง ตำบลดอนกลาง เฮามากินก๋วยจั๊บ ร้านที่ว่าแซ่บดี เจ้าเก่าครับ ก๋วยจั๊บอร่อยดี เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหน้าตาของไอ้เส้นของก๋วยจั๊บเฮา บรรยากาศในร้านนะครับ พี่น้อง ก๋วยจั๊บ ร้านก๋วยจั๊บอร่อยดีครับ โอ้โห เบิ่ง ใส่หยังมาให้แหน่ ใส่ทุกอย่างเลยนี่ มีเลือด มีไข่ลวก เบิ่ง ไข่ลวก พี่น้อง ฮ้อนๆ ตีนไก่เฮาอยู่ไสล่ะ กระดูกหมู ตีนไก่นี่ครับพี่น้อง ตีนไก่นี่ นี่ครับ ใส่ทุกอย่างเลยครับ แซ่บๆ ฮ้อนๆ อากาศเย็นๆ นะครับ ช่วงนี้ช่วงเดือนมกรา ลมหนาว หาอิหยังกินฮ้อนๆ ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์แหน่เด้อพี่น้อง บรรยากาศหม่องเพิ่นต้มครับ ช่วงเช้านี่คนสิหลายกว่าเที่ยง ร้านเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยครับ เปิด 6 โมงเช้า ปิดประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงก็ปิดแล้ว เพราะว่าให้บริการเช้าฮอดเที่ยงครับ